สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาก็จะพาทุกคนนะคะมาเอา ต้นกล้าผักของเรานะคะ ลงถ้วยปลูกเนาะ ดูทุกคนดูรากนะคะ นี่อันนี้เขา อายุ 15 วันนะคะ ดูรากเขา อันนี้เราลอยน้ำนะคะ เราเอาลอยน้ำลึกเนาะสำหรับนะเพื่อนๆบางคนนะคะทักถามว่า ต้นกล้าอายุเท่าไหร่จะเอาลงถ้วยปลูก แล้วก็เอาลงกล่องได้ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเขามีรากที่ยาวนะคะ เราก็เอาลงได้เลยนะ นี่ ให้รากเขาเลยแบบนี้นะคะ ถ้ารากเขาจุ่มน้ำก็คือเขารอด เราลงมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาจะทำวิธีให้ดูอีกรอบหนึ่งว่า เวลาที่เราเอาใส่ถ้วยปลูกเนี่ย เราจะเอาตรงนี้นะคะ ใบเขาเข้าไปเพื่อ ไม่ให้รากเขากระทบกระเทือน แล้วก่อนที่จะเอา ลงนะคะเราก็จุ่มน้ำก่อน ก็จัดเขานิดนึง ก็เพื่อนๆก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยว พอมาทำเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปลง ตรงกล่องจริงให้ดูนะคะ บางคนก็อนุบาลนะคะ อีกรอบหนึ่งอีก1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์มันแล้วแต่นะคะ แต่นี่มันมีกล่องเนาะ มาดมีกล่องปลูกพร้อมนะคะ มาก็จะลงกล่องปลูกได้เลยนะ บางคนก็จะใส่ นี่นะคะ ใส่กล่องอนุบาล 30 ไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยย้ายลงกล่องปลูก มันก็แล้วแต่วิธีของใครของมันนะคะ นี่ อันนี้คือฟองน้ำที่เราใช้เพาะผักนะ เขาก็จะเป็น ตารางมาแบบนี้นะคะ เราก็แกะขอบออก ก่อนที่จะแกะนี่นะคะ เราก็จะ ค่อยๆมาทำดึงออกมาทีละอันแบบนี้นะคะ นี่เขาก็จะมีรากแบบนี้ ถ้าเราเอารากใส่มันก็ได้นะ แต่ว่ามันจะทำยาก แต่ถ้าเราเอาตรงนี้ใส่นี่มันจะง่ายนะคะ เราก็เหลือฟองน้ำไว้นะคะ แต่ถ้าเป็นผักโตแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเหลือก็ได้ให้รากเขาถ้ารากเขายาวนะคะ อันนี้มากก็จะเหลือไว้ครึ่งหนึ่งประมาณนี้ก่อนที่จะลงให้จุ่มน้ำนี่รากเขาก็จะรวมตัวกันแล้วก็ไปลง แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอไปดูนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาจะ พาไปลงกล่องจริงนะคะ